สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะ <coughs> ก็มีข่าวดราม่านะท่านผู้ชมครับมีข่าวดราม่านะท่านผู้ชมครับหลังจากที่ เจโบทอยนะก็บุกนะครับบุก IG ของยูโรปมาริโอยูรอฟสกี้นะครับจวกยับนะครับผมดัสกรเรื่องจัดดรีมทีมกิเลนผยองนั่นเอง <laughs> เรื่องนี้ก็เป็นดราม่าได้นะท่านผู้ชมครับก็เจโบทอยนะก็เข้าไป ส่อง IG ของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อก่อน เจโบทอยเล่นให้กับเมืองทองเคยร่วมงานกับมาริโอหรือเปล่าน่าจะยังไม่เคยได้ร่วมงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมครับกลายเป็นดราม่านะครับบน Instagram นะครับของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเจบูทอยนะครับหัวหอกชาวอังกฤษมาคอมเมนต์เรื่องของการจัดตัว MTUTD XI หรือว่า MTUTD 11 นั่นเองนะครับผมหรือทีมเมืองทองยูไนเต็ดในดวงใจนะครับของดัสกรทองเหลาชนิดบรรยากาศครุกุล เล็กๆน้อยนะครับร้อนฉ่ากันเล็กน้อยนั่นเองนะท่านผู้ชมครับก็ สืบเนื่องจาก ยูรอฟสกี้นะครับอดีตแนวรุกมาซิโดเนียนะครับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม เป็น Instagram นะโพสต์ภาพ ผ่าน Instagram ส่วนตัวนะครับมาริโอ เจ รอฟสกี้นะเจรอฟสกี้ติดกันนะติดกันนะ ติดกันนะในประเด็นนะครับของทีม เมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่ เมืองทองยูไนเต็ด the best นั่นเองหรือว่าตัวที่ดีที่สุดเนาะก็มีการจัดตัวเล่นๆเนี่ยของกัปตันโก้นะครับซึ่งดาวดังอย่างธีรทรบุญมาทันธีรเทพวิโนไทยเคียวตันซินวาธีรศิลป์แดงดาหรือแม้แต่ยูรอฟสกี้นะครับเองก็ติดอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็ตั้งแต่หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะครับเจโบทอยนะครับก็ได้ใช้ Account J7582 นะครับผม JAY นะ7582นั่นเองนะครับผมของตัวเองนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแปลเป็นภาษาไทยได้ว่านะมีแต่คนโง่เท่านั้นนะครับที่ไม่เลือก J ไม่เลือกแอดชนาทิพย์นะครับไม่เลือกชนาทิพย์สงกระสินนั่นเองครับติดใน11คน ที่ดีที่สุดนะฮะ เขาเป็นนักเตะไทยที่เก่งที่สุดและเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่ไทยลีกเคยมีมานะฮะ ถึงกับเป็นเดือดเป็นร้อนให้กับเจชนาทิพย์กันเลยทีเดียวนะ อันนี้ J7582 เขาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า don't care that's just foolish respect as J ชนาทิพย์ for everything he has achieved in Thailand League abroad นะครับ in Japan and with the national team นะฮะ อันนี้เขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะ ก็ประมาณนั้นแหละ มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไม่เลือกเจชนาทิพย์อะไรประมาณนั้นนะเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของไทยลีกที่เคยมีมาอะไรประมาณนั้นนะ ก็แน่นอนว่าความคิดเห็นที่ของเขานะครับ อันนี้เจชนาทิพย์นะหรือเปล่าวะ ของ IG บอกว่า @jbotoy72 thank you ขอบคุณ พี่ชาย bro อะไรอย่างเงี้ยนะแน่นอนว่านะครับ มีเมื่อความเห็นของแข้งจอมเก่าวัย 37 ปีปรากฏขึ้นมาทำให้แฟนบอลชาวไทยหลายคนพากันคอมเมนต์นะครับ ตอบกลับเจโบทอยใช้คำรุนแรงเกินไปครับ บ้างก็ว่านี่เป็นความเห็นส่วนตัวของดัสกรและความเคารพนักเตะคนอื่นที่ติดอยู่ในทีมชุดนี้ จนเกิดการประทะคารม ทางคีย์บอร์ดเกิดขึ้นเล็กน้อยครับ ส่วนทางเจชนาทิพย์ ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรนอกจากขอบคุณโบทอยที่ยกย่องตนเท่านั้นนะฮะ นะฮะ เจโบทอยเขาก็บอกว่า can only dream of having a career like mine นะครับ anyway I spoke way too much about that guy ด้านเจโบทอยเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำผิดอะไรฮะในการแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้แถมยังทิ้งท้ายแปลเป็นไทยแสบๆคันๆด้วยว่า แอดกัปตันโก้นะครับกัปตันโก้ใช่ไหมหรือว่าดัสกรเนี่ยก็ได้แค่ฝันเท่านั้นนะครับแหละที่จะมีเส้นทางค้าแข้งอาชีพแบบผม พอดีกว่า ผมว่า ผมพูดถึงผู้ชายคนนี้มากเกินไปแล้ว ก็จากเหตุการณ์ดราม่านี้อาจเป็นการตอกย้ำข่าวลือที่ดัสกรและโบทอยไม่กินเส้นกันนักสมัยที่ทั้งคู่ค้าแข้งร่วมกัน ที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี 2014 นะครับก่อนที่โบทอยจะย้ายออกไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นนะและได้ร่วมงานกับเจชนาทิพย์ที่คอนซาโดเรซัปโปโรตั้งแต่ปี 2017 นะครับที่ทั้งโบทอยและชนาทิพย์เองครับ ดูสนิทสนมกันมากๆทั้งในและนอกสนามนะฮะ สำหรับโบทอยนะครับก็ ดีกรี ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ 1 นัดนะในปี 2010 นะเคย สังกัดอยู่กับทีม ดังอย่าง โคเวนทรีซิตี้เวสต์แฮม วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นะครับคาร์ดิฟซิตี้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ ก่อนจะโยกมากินในทวีปเอเชียหากินในทวีปเอเชียกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดปี 2014 แล้วก็บินมาลุย J League จูบิโลอิเวตะปี 2015 ถึง 2016 และคอนซาโดเรซัปโปโรนะจนถึงปัจจุบันนะฮะ ด้านดัสกรทองเหลาถือเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ในตำนานของทีมชาติไทยติดธง ช้างศึกชุดใหญ่มากกว่า 100 นัดยิงได้ 11 ประตูในปี 2001 และปี 2011 ปี 2017 นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมเคยเห็น ประเด็นดราม่าของเจโบทอยกับ ดัสกรทองเหลาอยู่ตอนนั้นรู้สึกว่ามีดัสกรโวยวายอะไรสักอย่างนี่แหละโวยวายเรื่องลูกเตะฟรีคิกอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนไม่พอใจอะไรกันนะ ก็อันนี้เหมือนแบบว่า น่าจะเหมือนได้โอกาสจังหวะเหมาะมั้งเจโบทอยนะเห็นว่า ดัสกรทองเหลา มีจังหวะที่ว่ากูขอเล่นมึงหน่อยอะไรประมาณนั้นนะเจโบทอยเพราะมันไม่กินเส้นกันจริงๆสมัยเล่นให้กับ ตอนเล่นอยู่เมืองทองอะดัสกรกับ เจโบทอยอะ แต่มองว่า ดัสกรทองเหลาผมมองว่าเป็นนักเตะมิดฟิลด์ที่วางบอลดีนะ วางบอลดีแต่ อาจจะติดลูกติดดาบพอสมควรนะสมัยผมเห็นเล่นให้กับทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เห็นมีนะเห็นมีบ้างนะเห็นมีลูกเกเรมีอะไรบ้าง พูดถึงทักษะการวางบอลอะไรอย่างเงี้ยการยิงประตูนี่ก็โอเคแหละครับแต่ถึงกับว่าที่ผมจะ สำหรับส่วนตัวนะ ผมคิดว่าผมดูมาผมก็ เฉยๆนะเฉยๆ ถ้า มองกับอุ้มกับมุ้ยอย่างเงี้ยผมจะมอง feel มันจะ moment หรือว่าเจชนาธิปอย่างเงี้ย มันจะ moment ต่างกันอย่าง ธีรเทพวิโนไทยอ่ะหรือว่า ธีรเทพอ่ะสมัยเล่น peak ๆนะ ผมก็รู้สึกเฉยๆนะ ไม่รู้ดิ ส่วนตัวนะผมไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะผมก็โอเคก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาแบบว่า จะให้เป็นตำนานเลยอย่างเงี้ยผมว่าตำนานนะตอนนี้นะก็มีมุ้ยธีรศิลป์ อุ้มธีรทรอะไรเงี้ยเจชนาธิปอย่างเงี้ย ที่จะเป็นตำนานที่แบบว่าเฮ้ยผม พอผมหวนคิดมามันจะเป็นแบรนด์อะ loyalty brand ที่แบบว่าผมคิดถึงก่อนเป็นอันดับแรกอะแต่ดัสกรทองเหลาผมก็ไม่รู้ดิผมไม่ได้อคตินะแต่ผมไม่รู้สึกผมรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ ในส่วนของทีมชาตินะ ในส่วนของทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ มี ถ้านักเตะไทยในตำนานเหรอในดวงใจผมเหรอผมก็ น่าจะมีอาจจะรุ่นสุภโชคสารชาติอะไรเงี้ย บ้างนะครับ นักเตะในตำนานหลายคนเหรอ ซิโก้นี่คือตำนานโค้ชนะตำนานโค้ชที่ทำทีมได้สนุกนะทำทีมได้แบบว่าสนุกเลยนะ อะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าเนาะ นะก็มีประเด็นกินเส้นกันจริงๆแหละเพราะว่าสมัยเล่นตอนนั้นนะผมเห็นอยู่ผมเห็นจังหวะมีการ วางวาทะ ก็ปะทะคารมกันอะในทีมเนี่ยในทีมเองแหละนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นนะ อันนี้ก็มาอัปเดตกันนะ <laughs> อันนี้กะประมาณไอ้ เจโบทอยมันก็เห็นจังหวะแม่งกูขอใส่มึงหน่อยสมัยมึงเล่นอะไรนะมึงเล่นมึงทอกูมึงทะเลาะกับกูอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าน่าจะเป็นการเอาคืนมากกว่านะเอาคืนมากกว่า <laughs> โอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับ